เรน่าไปไหนนะ เธอน่าจะอยู่แถวนี้นี่นะ โทรหาเธอดีกว่า โทรไม่ติดเลย ได้ยินเสียงแถวนี้นี่นะเธอไปไหนนะ เรน่า เธออยู่ไหนเนี่ย
ใครเป็นคนช่วยเรน่านะ เรน่าควรที่จะอยู่ในกำมือฉันสิฉันจะฆ่าเธอวันนี้แต่มีคนช่วยเธอเอาไว้มีบางคนช่วยเธอเอาไว้ เรน่าตอนนี้โชคยังเข้าข้างเธอ
เรน่าเธออยู่ไหน
เรน่าเรน่าเรน่าฉันจะทำให้เขาลืมเรน่าได้ยังไง ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ริชาร์ดแต่งงานแล้วมันคงจะไม่งามนะถ้าเธอจะตามติดเขาแจ
ป้าคะ
เธอเงียบไปเลยโมฮินี ไม่ต้องพูดเลยนี่เธอไม่เห็นสิ่งที่เคียร่าทำอย่างนั้นเหรอ ฟังนะโมฮินีกำลังจะบอกว่าเธอเป็นคนฉลาดมากโมฮินีจะบอกว่าเธอจะต้องเข้าใจถ้าฉันอธิบายกับเธอดีๆหยุดทำตัวไร้สาระได้แล้ว ทำตัวดีๆและอยู่ห่างจากริชาร์ปซะ ตอนนี้ริชาร์ปกับเรน่าเข้าใจผิดกันเล็กน้อยฉันจะเคลียร์ให้เขาเอง ได้ยินแล้วใช่ไหมถ้างั้น จะไปไหนก็ไป
ฉันชอบในสิ่งที่ป้าพูดนะแต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้นะคะ ยังไงซะเราก็อยู่ในบ้านของเธอตอนนี้
บ้านเธอเหรอเมื่อสองสามวันก่อนมันเคยเป็นบ้านเราและเมื่อสองสามวันก่อนเธอก็อยู่บ้านเราสำหรับเรื่องบ้านฉันจะซื้อเองเงินฉันจะถูกใช้ให้เกิดประโยชน์แต่ถ้าเขายังตามริชาร์ปแบบนี้ ริชาร์ปกับเรน่าจะต้องหย่ากันแน่ไม่ช้าก็เร็วคอยดู ถ้าถึงตอนนั้นฉันกับเธอคงจะช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
เรน่ามีคนชอบมากมาย ตอนแรกก็ริชาร์ด มาตอนนี้ก็พ่อหนุ่มนี่คนที่ช่วยเรน่าจะต้องรู้ให้ได้ว่าเขาเป็นใคร ฉันจะต้องรู้ให้ได้
ฉันจะไม่ยกโทษให้เธอ ฉันจะฆ่าเธอ ฉันจะฆ่าเธอ
ฉันฆ่าแกแล้ว ไม่ใช่ครั้งเดียวแต่สองครั้ง ฉันจะฆ่าแกอีกครั้งหนึ่งและมันจะต้องสยดสยอง เพราะฉันตายไปแล้วและฉันก็เป็นพรหมรากษสที่น่ากลัวกว่าแกใช่ ตอนนี้จะเป็นพรหมรากษสแล้ว และฉันจะฆ่าแก
เธอคิดว่าฆ่าฉันได้เหรอ มา มาฆ่าฉันเลยมา
ก็อยู่ตรงนี้นี่ไปไหนแล้วล่ะ แต่เป็นซานเจไปไม่ได้ ซานเจตายไปแล้ว ไม่ นั่นไม่ใช่ซานเจ อ๋อ เขาตายไปแล้ว ตอนนี้ฉันต้องฆ่าเรน่า ฉันต้องฆ่าเธอก่อนที่จะ มีคนอื่นมาช่วยเธอ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ที่จะนำเรน่ามาหาฉัน เธอหัวแข็งมากก็เลยยังไม่ตายแถมยังมีบอดี้การ์ดตั้งสองคนประกบซ้ายประกบขวา และมีคนจ้องจะฆ่าฉัน ซานเจ <laughs> ไม่ ไม่เป็นซานเจไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
พวกสำสอนไม่เคยได้แต่งงานถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ดูนี่สิดูความไร้ยางอายของเธอซะสินี่เห็นไหมเธอนำความอับอายมาสู่คนทั้งหมู่บ้านอัปยศสิ้นดีเลย ตอนนี้เธออยู่ที่นี่เชื่อฉันเธอต้องสร้างปัญหาให้แน่แน่หมู่บ้านเราต้องซวยเพราะเธอแน่นอนเลยล่ะคอยดู
ฉันกะว่าจะไปช่วยที่ร้านระหว่างที่อยู่ที่นี่นะ
ร้านไม่ได้ขายเครื่องประดับนะเราขายลำโพงและอุปกรณ์ไฟฟ้านะเรน่า เธอจะช่วยอะไรที่ร้านล่ะ
สั่งมาได้เลย
เป็นความคิดที่ดีนะมันจะทำให้เธอยุ่งยุ่งด้วย อ๋อเข้ามาสิคะสวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่มีอะไรเขาคงจะมาหาภูลี
เดี๋ยวก่อนเรน่า ฉันมาหาเธอนะเรน่า
เออเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ค่ะ
ริชาร์ดฝากให้เอาเอกสารพวกนี้มาให้เธอ
เอกสารการหย่าเหรอ ริชาร์ดส่งมาเหรอคะ
เขาเป็นนักต้มตุ๋นนะเนี่ยอย่าไปเชื่อที่เขาพูดเลย
แล้วคุณจะต้องเสียใจคอยดูสิหัวหน้า ผู้หญิงคนนี้คือความอัปยศต่อหมู่บ้านเลยนะเธอคือตัวซวยเธอคือปีศาจร้ายผมสาบานได้เลย
คุณควรจะละอายที่พูดแบบนี้นะ ผู้หญิงคนนี้เสี่ยงชีวิตเพื่อพยายามฆ่าพรหมรากสดนะไม่ใช่ครั้งเดียวแต่เป็นหลายครั้งเลยด้วยหมู่บ้านอยู่อย่างสงบก็เพราะเธอน่ะพวกคุณระวังตัวไว้ให้ดีผู้ชายคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ท่านครับ ท่านก็รู้ดีนี่ครับเธอคือลูกสะใภ้ของนายท่านเรารู้ว่าเธอช่วยเราจากปีศาจแต่ว่าเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับท่านครับหมู่บ้านของเรามีผู้หญิงอยู่กันเยอะนะครับจะให้พวกเธอเรียนรู้และทำตัวแบบนั้นเหรอครับแล้วโพลาเนี่ยก็เห็นพวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึก แล้วมันจะมีเหตุผลอะไรล่ะครับ ที่เมียของริชาร์ดเนี่ยจะต้องเข้าไปในป่าไปกับลูกชายของภูลิกลางดึกด้วยล่ะครับ
เงียบหน้าลาขัน เออ ส่วนคุณก็เลิกปล่อยข่าวลือแบบนี้สักทีนะ กำลีเธอทำงานที่คฤหาสน์ของนายท่านใช่ไหมแล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ยฮะ กลับไปทำงานซิ
ไม่ เป็นไปไม่ได้แล้วค่ะถ้าริชาร์ดส่งเอกสารพวกนี้มามันต้องมีลายเซ็นของเขาแต่มันไม่มีลายเซ็นเลย
ริชาร์ดคงคิดว่าในเมื่อเขาอยากจะหย่าเธอจะต้องเรียกร้องอะไรบางอย่าง ตัวอย่างเช่นพวกค่าเลี้ยงดู บ้าน เงินความปลอดภัย เธอต้องต้องการแน่ไม่งั้นเธอจะแต่งกับริชาร์ดทำไมกัน
มันทำไปเพื่อราคี หนูแต่งกับริชาร์ดเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้ราคีแค่นั้น
<laughs> แต่ว่า ราคีก็จากไปแล้ว เขาได้รับความยุติธรรมจุดประสงค์ของเธอที่แต่งงานกับริชาร์ดมันถูกใช้ไปแล้วหมายถึง เธอจะต้องการอะไรอีกล่ะ
หนูไม่ได้มีแรงจูงใจ หนูไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้น
ถ้างั้นก็เซ็นเอกสารซะ มัวมองอะไรอยู่ พิสูจน์กับเราสิว่ามันผิด พิสูจน์สิว่าที่เราคิดกับเธอนะมันผิดพิสูจน์สิ เซ็นซะ
เรน่า
ฉันรู้สึกว่าหัวหน้าเนี่ยพยายามห้ามไม่ให้เราพูด
ทำไมเขาจะต้องห้ามเขาทำงานให้กับนายท่านทั้งหมดก็เพื่อเงินไม่มีอย่างอื่นจะพูดถูกหรือเปล่าล่ะ นี่มันอะไรกัน ทำไมมันเป็นแบบนี้
พวกโจร มันบุกบ้านเรา
โจรเหรอทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
นี่มูนาอยู่ไหนอ่ะ
มุนา มุนาอยู่บ้าน มุนาล่ะ
เขาอาจเล่นอยู่ข้างนอกก็ได้
มุนา
มุนานี่มุนา
มุนา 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 ลาขานเลือด เลือด
การแต่งงานของคุณมันจอมปลอม
ใช่ เราแต่งงานกันหลอกๆ
ริชาเปลี่ยนไปมากหลังจากเคียร่ากลับมา เขาเอาแต่พูดว่าเราแต่งงานกันหลอกๆ เคียร่าเป็นรักแรกของเขา ตอนที่เราเล่นเกมในโรงนาวันนั้น เขาก็ยอมรับ
ฉันแน่ใจว่าริชาบของเราต้องตกหลุมรักใครบางคนอยู่แน่ๆเลย
ใช่ตัวฉันน่ะตกหลุมรัก เคียร่าไง
เธอกลับมาแล้ว นั่นอาจเป็นสิ่งที่ริชาร์ดต้องการ เขาเอาแต่พูดว่าเขาอยากลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในกามาปุระทั้งหมดเลย และเขาอยากเข้าเมืองและเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากทิ้งทุกอย่าง และเขาก็เพิ่งได้ทำไป เขาเพิ่งทำทุกอย่างไปแท้ๆ
กะจะมองมันอีกนานแค่ไหนเรน่า
สิวัมขอร้องนี่ฉันจริงจังนะ
ฉันก็จริงจังเรน่าฉันก็จริงจัง ดูหน้าเธอสิ เธอกำลังคิดถึงผู้ชายที่ไม่สนใจเธอเลยรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยฮะ เขาไม่อยากอยู่กับเธอน่ะ เขาส่งพ่อเข้ามาพร้อมกับเอกสารการขอหย่าเธออยากจะคิดว่าเขาจะมาสารภาพรักกับเธออย่างนั้นเหรอ จะพูดตามตรงนะ เธอน่ะมันขี้แพ้จริงๆจะพูดตรงๆเลยเรน่าผู้ชายคนนั้นเขาส่งใบหย่ามาให้เธอเธอก็เซ็นมันแล้วก็โยนให้เขาซะ
สิวัมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ง่ายสิ ง่ายจะตายไป ถามตัวเองดูนะ เธอไม่ให้เกียรติตัวเองเลยหรือไงเนี่ยฮะ เธอไม่ให้เกียรติเลยเหรอ ผู้ชายที่ทิ้งเธอให้ตายตามลำพังแถมผมร่างสดก็ฆ่าพ่อของเธออีกทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะเขารู้ว่าเธอน่ะตัวคนเดียวแถมส่งมาหยามาให้อีก ไม่เข้าใจหรือไงเนี่ยเขาไม่ต้องการเธอแล้ว มันเปล่าประโยชน์เรเนอร์ อย่าเสียเวลากับผู้ชายแบบนี้เลยเนอะ เซ็นเถอะเรเนอร์ รักเขาข้างเดียวน่ะมันน่ากลัวมากนะมันเจ็บเปล่าๆฉันรู้เรเนอร์ เพราะฉันก็รักเขาข้างเดียวเหมือนกันน่ะ แต่ฉันทนได้ เธอน่ะคงทนไม่ได้หรอก เซ็นเอกสารซะ ความรักมาทำลายชีวิตของเธอแล้วเรน่า ทั้งชีวิตเธอ
นี่มันเหลวไหลอะ
มันเรื่องจริงริชาร์ดจะได้ยินผู้ชาวบ้านคุยกันในหมู่บ้านด้วยนะ
ก็แค่ข่าวลือพูดกันปากต่อปาก
เฮ้ย นี่เป็นปัญหาของนาย
เพราะงี้เธอถึงมาเหรอ
เลิกเสแสร้งเถอะริชาร์ด
ฉันเสแสร้งเหรอ เธอเป็นคนเห็นว่าการแต่งงานของเราเป็นเรื่องหลอก
อ๋อเหรอเพราะงี้นายก็เลยอยากให้ฉันเซ็นใบหย่าเพราะว่าเรื่องนี้ใช่หรือเปล่า
ฉันเหรอฉันอยากงั้นเหรอใครพูดกัน ใครให้เธอทำแบบนั้น เขางั้นเหรอ คนที่เธอตามติดสองสามวันนี้เหรอ ฮะเขาเป็นใคร เขาคือใครบอกมาหน่อย
แล้วมันยังไงล่ะจะแตกต่างกันตรงไหนที่นายยังตามติดแฟนเก่านายเลย นายต้องการเธอใช่ไหมะบอกฉันมาสิริชาร์ปทำไมถึงทำแบบนี้
นี่เหลวไหลนะ นี่มันไร้สาระสิ้นดีอย่ามาโทษฉันโอเค เลิกพูดเหลวไหลแล้วนายเนี่ยอย่ามายุ่ง ฉันกำลังพูดกับเมียฉันอย่ามายุ่ง
เขายุ่งเหรอ นายเอาคนอื่นมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนนายอธิบายตัวเองไม่ได้แล้วมาพานใส่คนที่ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เหรอ
เขาไม่รู้เหรอเธอเอาแต่โทษฉันตลอดเลยแล้วเธอเนี่ยเธอทำอะไรเธอทำอะไร
แล้วฉันทำอะไรล่ะ
ก็บอกมาสิว่าเธอไปทำอะไรกับเขาในป่าเนี่ย มีทั้งข่าวลือมีรูปถ่ายเธออยากดูสิ่งที่เธอทำไหมล่ะ
นายบ้าไปแล้วเหรอ ฉันไม่ได้ นายก็อยู่ในป่าแล้วนายไปทำอะไรกับเธอในป่าแล้ว
อย่าเปลี่ยนเรื่องเลยฉันพูดถึงเธออยู่บอกมาว่าเธอน่ะทำอะไรกับเขาเขาเป็นอะไรกับเธอ
เป็นเพื่อน
<laughs> เพื่อนเหรอเธอเข้าไปในป่ากับเพื่อนแล้วเธอก็ยื่นใบหย่าให้กับสามีเนี่ยนะฮะว่าไง
นายอยากพูดอะไรกันแน่ริชาพูดออกมาเลยสิพูดออกมา
เธอเป็นชู้กับเขา พวกเธอเล่นชู้กัน
ไปเถอะเรเนอร์
นี่นายพูดอะไรเหลวไหลนายจะบ้าเหรอริชาร์อย่าพยายามปกปิดความผิดตัวเองโดยการมาโทษฉันเพราะว่านายเป็นคนเริ่มก่อนทุกอย่าง
ฉันทำอะไรฉันทำอะไร
นายจะรู้อะไรนายคิดว่าเรามีความสัมพันธ์กันแบบไหนไม่ทราบนายไม่รู้อะไรเลยนายไม่มีทางเข้าใจ
ใช่ฉันไม่เข้าใจ คนธรรมดาไม่มีวันเข้าใจหรอกนะฉันไม่ได้โง่ฉันได้เห็นทุกอย่างและฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว
รู้อะไรไหม ตอนนี้ฉันต้องการยา
ไม่ใช่ตอนนี้ เธอต้องการหย่ามาตลอด อย่ามาโทษฉันเธออยากหย่าเองไม่ใช่ฉันโอเค
ฉันไม่ได้ต้องการนะแต่นี่เป็นชีวิตของฉันและฉันไม่ต้องการทำลายชีวิตฉันเองอีกแล้วและฉันบอกได้เลยว่านายพูดถูกแล้วริชาร์ดศรีวาสตาวาตอนนี้ฉันต้องการจะหย่า
เรน่า
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
ทำไมฉันต้องเข้าใกล้เธอด้วยล่ะ เธอมีผู้ชายพาเธอไปท่องป่าแล้วนี่นะใช่ไหม
ฉันเสียใจที่แต่งงานกับผู้ชายอย่างนายริชาร์ด
ริชาร์ด นี่ริชาร์ด
ลูกแม่ ลูกชายของฉันหายไป เราหาจนทั่วแล้วแต่ฉันก็ไม่เจอเลย ช่วยเราด้วยนะ
ในบ้านมีรอยเลือดด้วยครับ
นี่เป็นการเริ่มต้นของจุดจบเนาะ
หุบปากไปเลย เราจะช่วยกันตามหาเด็กนะไปเร็วเข้า
ฉันว่าพรหมรักษสต้องเอาตัวเด็กไปแน่
ฉันก็คิดเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน เธอไม่ควรไปที่นั่น
ทำไม
ยังจะมาถามอีกเหรอ เธอถูกทำร้ายหลายครั้งแล้วนะ
แล้วไงล่ะ ฉันไม่ได้บาดเจ็บอะไรนี่จริงมะ นี่ชีวิตฉันฉันจะทำอะไรก็ได้ นายไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นห่วงฉันหรอกริชาร์ด
ไปเถอะเรน่า
ได้